สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในคลิปของเหรียญพ่อท่านบุญให้วัดท่าม่วง รุ่นแรกกันนะครับ จำนวนการสร้างเหรียญพ่อท่านบุญให้วัดท่าม่วงในรุ่นแรกนี้ ประกอบด้วยมีสามเนื้อด้วยกัน มีเหรียญเนื้อขวาบาทจำนวนการสร้าง สองพัน เหรียญ มีเหรียญเนื้อทองแดง จำนวน สี่พัน เหรียญ และเนื้อทองแดงรมดำ จำนวน สี่พัน เหรียญนะครับ และวันนี้ก็มาดูกันว่าการพิจารณาว่าเหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านบุญให้วัดท่าม่วงนั้นพิจารณาจากตรงไหนบ้างนะครับของผมนะครับ นี่ในส่วนตัวของผม คือการพิจารณาการจุดจ่ายตังของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคือเราหาเรามีเรามีพระเราดูพระมาก็ได้นะครับว่า จุดไหน เส้นลายตรงไหน ที่ขึ้นมา มีเหมือนกันทุกเหรียญยิ่งมีพระสองเหรียญนี้ยิ่งดีเลยครับผมจะได้ดูว่าตรงไหนมันเหมือนกัน นะครับ สำหรับของผมผมดูไม่กี่ไม่กี่จุดครับของผมผมดูไม่กี่จุด จุดที่หนึ่งที่ผมจะพิจารณาในรุ่นแรกรุ่นนี้ว่าเป็นเหรียญเทนะครับ อ่าเห็นเม็ดไหมครับตรงนี้อ่าเนี่ยหนึ่งเม็ดตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งเม็ดนะครับนับไปจากด้านล่างอยู่ตรงกระหนก อันที่สองนะครับเนี่ยหนึ่งเม็ดตรงนี้ อ่าตรงนี้หนึ่งเม็ด ดูลักษณะหน้าด้านหน้าของท่านด้วยนะครับลักษณะหน้า ตัวหนังสือ คมคมชัดๆสวยๆนะครับ แต่ของปลอมมีนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับจุดจุด จุดที่หนึ่ง สำหรับของผมนะครับแต่ว่าบางทีคนเราอาจจะดูไม่เหมือนกัน ผมดูในนี้อ่านี่จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สองผมดูตรงนี้นะครับ นี่ครับรอยแตกตรงนี้ ปั๊บปั๊บ อ่า ดูรอยแตกเหรียญของปลอมนี่ผมเห็นแล้วไม่มีนะครับเคยเจอเหรียญเหรียญปลอมนี่ผมเคยเคยเห็นมาแล้วไม่มีครับ ถ้าเจอแบบไม่มีรอยตรงนี้ วางเลยครับผม วางเลยครับ อืม แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงหูเหรียญนะครับ ตรงหูเหรียญเนี่ย เนี่ย จะเป็นขอบขึ้นมาอีกนะครับ เป็นขอบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อ่านะครับสามจุดสามจุด ดูตัวหนังสือด้วยนะครับ ตัวหนังสือจะสวย ครับผม แล้วก็ดู ขอบตัดครับผมขอบตัดในลักษณะแบบนี้ครับ ดูขอบตัด จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับผม นี่นะครับจำไว้นะครับขอบตัด ขอบตัดนี่ยังไงก็ ไอ้พวกกี้ออกมาเด็กยังไงก็ไม่เหมือนครับผมออกมาเด็ก นี่ครับเป็นรอยแตกนี่ นี่นะครับรอยตัดจำรอยตัดไว้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าดูอ่า สามจุดที่ผมพิจารณาอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ ยังไงก็เทครับผม แล้วก็เราก็มาดูพวก อ่าเห็นไหมครับเนี่ยจะมีติ่งอยู่แต่แถวนี้ รอยตัดเนี่ยจะมีติ่งอยู่แถวนี้จำจำติ่งไว้แถวนี้นะครับ อ่าเนี่ยตรงรอยตัดตรงนี้นะครับที่ อ่าจำส่วนของของของรอยตัดเอาไว้ครับผมว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ครับอ่า นี่จะเป็นติ่งเป็นติ่ง ดูชัดๆครับผมอ่าเห็นไหมด้านนี้นะ ด้านขวานะครับของเหรียญ ด้านขวาของเหรียญนะครับจับเหรียญปั๊บเราพลิกขึ้นมาให้เหรียญหันไปทางให้หน้าของพระหันไปทางซ้ายครับผมก็จะเห็นทันทีครับผม พิจารณาได้เห็นทันทีครับผมอ่าเห็นไหม อืม นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เพิ่งเช่ามาวันนี้ จมูกยังสวยเลยครับผม จมูกยังสวยเนี่ยผมเช่าพระผมจะดูจมูกก่อนเพื่อนดูไม่ดู ถ้าจมูกโด่งๆส่วนมากผมก็ไม่เรื่องมากซื้อทันทีเช่าเลย โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นวิทยาทานให้กับใครหลายๆคนนะครับใครที่ยัง ไม่เป็นก็คงจะ ดูคลิปนี้ก็ก็ก็ดูเป็นครับผม ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม